I'm a big, big girl in a big, big world.
พี่เนสวัสดีค่ะ
อะไร วันนี้น้องสะใภ้
โอ้ย
มึงมีน้องสะใภ้กี่คน
เดียวพี่
คนเดียวอ๋อคนเดียวอ่ะเออคนเดียวแล้วไป เฮ้ยคนอ่ะ อีกคนน้องสาว
แน่แน่
ผมมีคนเดียว
แล้วคนที่มึงนอนกอดอะไร เอาดีๆฮะ
ไม่มี ไม่มี
เอาดีๆ
มันมีคนเดียว
อ๋อคนเดียวเออคนเดียวก็คนเดียวโอเคมันมีคนเดียว
แล้วเมื่อกี้ได้มาจากไหน
คลิปเมื่อกี้อ่ะ
ไม่พูดที่พี่เนพูดเมื่อกี้ได้มาจากไหน
ไม่พี่แค่แซวมันเล่นนะมันออกจาก
ไม่ หน้าตอบดิหน้าตอบเบิร์ดแก่งเลยหน้าตอบอีลี
อีหลีคืออย่างวะ
อีลีคือ
ก็แต่ผมไม่ตุ๊ก
อ๋ออีหลีก็จริงๆไม่ใช่พี่หยอกมันเล่นเฉยๆพี่หยอกมันบ่อย แค่ยักคิ้วมันก็เดินออกแล้วไม่ต้องบอกอะไรมาก
พูดความจริงไง
กินข้าวยังอ่ะ กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินแล้วกินกับมีหยังนอ
โอ้ยกินกับหมกหน่อไม้แซ่บแซ่บ
เฮ้ย กินกับพัวไหมอ่ะ
หมกหน่อไม้แซ่บอีหลี
อีหยังวะ
หมกหน่อไม้
อ๋อหน่อไม้รู้จัก
หมกหน่อไม้
รู้จักหน่อไม้
โอ้ย
รู้จัก
บ่าวอีสานกูเสียไปใส่เบิดนี่
กินเกิบบ่กินเกิบบ่
บ่
กินบ่เกิบอ่ะ
บ่
เกิดบ่
เกิบแปลว่าอะไร
กินอยู่บ่ กินอยู่บ่ฝ่ามือ กินอยู่บ่ฝ่ามือ
กินบ่ฝัก บ่
ฮะ
เล่มฝัก
I'm a big, big girl in a big, big world. About a big, big thing.